รับสปอนเซอร์ยังไง เทคนิคการรับสปอนเซอร์จากประสบการณ์ตรงของไนซ์เองค่ะ ที่เริ่มต้นทำตั้งแต่ศูนย์ผู้ติดตามมาถึงหลักแสน sub นะคะ ซึ่งการรับสปอนเซอร์เนี่ยจริงๆแล้วค่ะ เราสามารถรับสปอนเซอร์ได้ตั้งแต่ผู้ติดตามน้อยๆนะคะ จนไปถึงผู้ติดตามเยอะเลยเนาะ ซึ่งอันเนี้ยคลิปนี้จะเหมาะกับมือใหม่นะคะแล้วก็คนที่ทำไปสักพักละ เริ่มมีสปอนเซอร์ติดต่อมาแล้วนะคะว่า เอ๊ะเราจะคุยงานกับเขายังไงนะคะ มีรายละเอียดยังไงบ้างที่ต้องรู้นะคะ แล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ที่เราสามารถพูดคุยกับเขาได้ ควรเป็นไปแบบไหนบ้างนะคะครูไนซ์สรุปมาให้นะคะ เทคนิคในคลิปนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ให้ช่อง Nice to meet you ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้ค่ะ Nice to meet you ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เทคนิคนะคะ การรับสปอนเซอร์ค่ะ ว่าเราจะรับสปอนเซอร์ยังไงได้บ้างนะคะ เทคนิคหรือสิ่งที่ต้องรู้มีอะไรบ้างค่ะ ทีนี้ค่ะแน่นอนว่าการทำ YouTube เนาะหรือว่าการที่เราทำสื่อออนไลน์เนี่ยพอเราทำไปสักพักหนึ่งนะคะ เราก็เริ่มมีความโดดเด่นขึ้นมาละนะคะ หรือว่ากำลังเป็นมือใหม่ที่สร้างตัวตนขึ้นมา แน่นอนว่าจะเริ่มมีสปอนเซอร์เข้ามาติดต่อเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะเอาไว้พูดคุยกับเขานะคะ ว่าเราจะรับงานยังไง เราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ สิ่งแรกนะคะ สิ่งแรกเทคนิคในการรับสปอนเซอร์ก็คือ ความชัดเจนของช่องเราค่ะ ความชัดเจนของช่องเรานะคะ ว่าช่องเราเป็นช่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ชัดเจนในด้านไหน คนจำเราได้ในเรื่องอะไรนะคะ ช่องเราเกี่ยวกับอะไร มีสไตล์การทำช่องแบบไหนค่ะ ความชัดเจนเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆนะคะ ในการรับสปอนเซอร์เนาะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สิ่งที่ง่ายที่สุดในการรับสปอนเซอร์ก็คือเราควรจะมีผลงานมาก่อน ผลงานมาก่อนคืออาจจะสปอนเซอร์ตัวเองนะคะ ก็คือทำคลิปรีวิวขึ้นมาด้วยตัวเองเลยนะคะ การที่เรามีผลงานมาก่อนนี่ก็คือมีโปรไฟล์นะคะ เวลาเขาติดต่องานเรามาใช่ไหมว่าอยาก จะติดต่องานสปอนเซอร์ค่ะนะคะในมีคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปผลงานที่ไนเคยทำไว้นะคะ เราก็ส่งผลงานโปรไฟล์ให้เขาดูได้ว่าเราเคยทำคลิปไว้เป็นประมาณนี้นะ เขาจะได้รู้ว่าอ๋อช่องของเราทำออกมาแล้วเป็นประมาณไหนค่ะ ตรงนี้มันก็จะง่ายกับการทำงานด้วยนะ เพราะเขารู้จักช่องของเราแล้วนะคะ เขาก็จะได้คิดว่าอ๋องานเลือกเรานะคะ เราก็เลือกงานเลือกให้เหมาะต่อกันจะได้ทำงานง่ายนะคะ ตอนทำงานเนี่ยครีเอเตอร์หรือยูทูบเบอร์ก็จะได้ไม่เครียดเกินไปนะคะ ในการที่จะสร้างงานออกมาเนาะที่สำคัญนะคะ ความชัดเจนของช่องเนี่ยมันก็รวมไปถึงความน่าเชื่อถือด้วยค่ะ ความน่าเชื่อถือคืออะไรคะ คือความน่าเชื่อถือที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ เช่นเราอาจจะเป็นคุณครูนะคะ เป็น โดดเด่นทางด้านไหนอย่างเงี้ยอย่างครูไนซ์ก็เป็นครูสอนทำ YouTube สอนตัดต่อวิดีโอแน่นอนว่าถ้ามีเรื่องราวต่างๆเขามาให้เรารีวิวเราก็ต้องบอกว่าเรามีเครดิตต่างๆที่เรารักษามานะดังนั้นเนี่ยเราจะรีวิวตามตรงนะคะตามประสบการณ์จริงนะเพราะว่าเราก็อยากให้ผู้ติดตามของเราได้รับสิ่งดีๆหรือคนที่ได้ดูคลิปรีวิวสปอนเซอร์นั้นเขาได้รับข้อมูลที่ดีที่เป็นข้อมูลจริงค่ะความน่าเชื่อถือจึงมีความสำคัญมากๆเนาะยิ่งถ้าใครมีแบบเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือมากๆมีตัวตนมากๆเนี่ยก็ถือว่ามีเครดิตที่ดีมากๆตรงนี้นะคะนอกจากจะทำให้ช่องมีความชัดเจนมากๆเนาะการที่เรามีเครดิตที่ดีเนี่ยเราก็ต้องเลือกงานใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราสามารถต่อรองกับสปอนเซอร์ได้นะคะเพื่อได้รับงานที่ถูกใจกับทั้งสองฝ่ายนะคะต่อมานะคะข้อ2ค่ะเทคนิคการรับสปอนเซอร์นะคะก็คือผู้ติดตามค่ะผู้ติดตามก็คือจำนวนผู้ติดตามต่างๆเรื่องตัวเลขเนี่ยมีผลไหมก็มีผลนะคะแต่ช่วงแรกที่ครูไนซ์ทำต้องบอกเลยว่าตัวไนซ์เองเนี่ยมีสปอนเซอร์ตั้งแต่หลักร้อย subscribe นะคะแปลว่าไม่ถึง 1,000 subscribe แล้วก็ยังสร้างรายได้จาก YouTube ไม่ได้ค่ะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือ ผู้ติดตามมีผลเมื่อวันหนึ่งเรามีผู้ติดตามมากขึ้นแน่นอนว่าเรทราคาในการรับสปอนเซอร์เนี่ยก็จะสูงมากขึ้นตามจำนวนผู้ติดตามแต่ในช่วงแรกเนี่ยไม่ได้แปลว่าผู้ติดตามตอนไม่เยอะก็สามารถรับได้จำนวนที่เราพอใจได้ค่ะแต่ทั้งนี้ถ้าตัวเลขผู้ติดตามของเราเพิ่มขึ้นตรงนี้แปลว่าอ๋อเรามียอดคนที่เป็นฐานแฟนของเรานะคนที่เชื่อใจในตัวเรานะคนที่มาติดตามเรานะเราก็สามารถบอกสปอนเซอร์ได้ว่าช่องเรามีผู้ติดตามจำนวนเท่านี้เรทราคาก็สามารถปรับเพิ่มขึ้นได้แต่ช่วงแรกถ้าผู้ติดตามน้อยไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าช่วงแรกนายก็บอกราคาที่นายพอใจกับการทำงานดังนั้นเนี่ยตัวเลขผู้ติดตามถ้าในอนาคตใครมีตัวเลขเยอะก็สามารถที่จะให้เรทราคาที่สูงขึ้นได้ค่ะต่อมานะคะเมื่อตรงนี้เราก็จะพูดถึงข้อที่3นะคะก็คือเรทราคาที่เราพอใจค่ะเรทราคาที่เราพอใจเนาะบางทีอย่างแรกเนี่ยเราต้องคิดว่าเรทราคาเหล่านั้นเนี่ยครอบคลุมนะคะการทำงานของเราตั้งแต่การคิดคอนเทนต์นะคะการคิดก่อนจะทำการถ่ายทำสถานที่ถ่ายที่ไหนถ่ายที่สตูดิโอถ่ายที่บ้านถ่ายนอกสถานที่มีทีมงานไหมนะคะค่าใช้จ่ายระหว่างวันค่าเดินทางต่างๆนะคะ การคิดงานกว่าจะผ่านนะการเขียน storyboard ส่งให้เขาอ่านก่อนการถ่ายคลิปวิดีโอนะคะอาจจะถ่ายหลายที่หรือเปล่าเนาะการใช้เวลาในการถ่ายทำคลิปวิดีโอการใช้เวลาในการตัดต่อคลิปวิดีโอตัดต่อให้น่าสนใจตัดต่อใส่ข้อความใส่เสียงเพลงใส่รูปภาพต่างๆนะคะ ตรงเนี้ยเราก็ต้องคิดไปถึงการที่เราอาจจะต้องแก้งานด้วยหรือเปล่าอย่าลืมใส่เงื่อนไขให้ครบถ้วนค่ะ ซึ่งเรทราคาที่พอใจจึงควรจะคิดครอบคลุมทั้งหมดนะคะ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยแน่นอนว่าเราอาจจะมีทั้งรีวิวนะคะที่ได้รับตังค์หรือไม่ได้รับตังค์ก็ตามเนาะแต่ว่าเป็นการฝึกฝน แต่พอมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าเราทำงานได้ดีละนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะมีเรทราคาที่เราพอใจที่เราคิดโดยรอบแล้วว่าอ๋อคุ้มค่ากับการทำงานของเราค่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะเรื่องต่างๆที่ไนซ์พูดมาละ 3 ข้อแรกนะคะ ก็คือความชัดเจนของช่องนะคะ ความเครดิตความน่าเชื่อถือของเรา ความชัดเจนของช่องของเรา ต่อมาก็คือจำนวนผู้ติดตามนะคะ ต่อมานะคะก็คือเรทราคาที่เราพอใจนะคะ ที่เรารับได้ ส่วนที่ 4 ค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือเรื่อง เงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็คือเช่น เอกสารนะคะ การมัดจำเนาะหรือว่าการวางบิลต่างๆนะคะ ใบเสนอราคาอย่างเงี้ย rate card อย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่ควรจะมีนะอันไหนพูดจากประสบการณ์ตรงของไนซ์เลยนะคะ ก็คืออย่างแรกที่ทุกคนในนั้นอ่ะในใบเสนอราคาควรจะประกอบไปด้วยหัวข้อเหล่านี้นะคะ ใครที่เป็นมือใหม่สามารถจดไปพร้อมกันได้นะ เพราะว่าไนซ์เอาเทคนิคของไนซ์เองที่ไนซ์ใส่ในใบเสนอราคาเสมอหรือใน rate card เสมอค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือการมัดจำค่ะ ก่อนเริ่มงานทุกครั้งเนี่ยนะคะ เราต้องให้เขามัดจำก่อนนะคะ เพราะว่าการมัดจำเนี่ยจะเป็นการ confirm งานแล้วว่าเขาจริงจังกับงานนี้เขาโอเคกับงานนี้นะ แปลว่าอย่างแรกถ้าเราคิดงานไปแล้วเนี่ย งานนี้ก็คือมีราคาแล้วเราใช้เวลาในการคิดในการทำงาน ทุกอย่างควรจะมัดจำก่อนล่วงหน้า 50% นะคะ แล้วก็ก่อนโพสต์งานลงใน YouTube ลงใน Facebook ก็คืออีกครึ่งหนึ่ง 50% ที่เหลือก็ชำระเงินทั้งหมดก่อนนะคะ ตัวนายเองเนี่ยเพื่อความอุ่นใจจะเก็บมัดจำก่อนเสมอเนาะพยายามบอกสปอนเซอร์เขาไปเลยนะคะว่าเงื่อนไขการทำงานของช่องเรานะคะ คือต้องมัดจำก่อนล่วงหน้า 50% เท่านั้นค่ะ บอกเขาไปเลยไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ พยายามป้องกันตัวเองนะคะ แล้วก็ป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ใช่ไหม ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือ เราต้องบอกให้เขามัดจำเพื่อ เป็นการแบบ confirm งานให้กับเราค่ะ ต่อมาค่ะ สิ่งต่อมาที่เราจะบอกเขาก็คือเราต้องบอกว่าเรารีวิวนะคะ ตามสไตล์ของช่องของเราค่ะ อย่างแรกเนาะเพื่อป้องกันการที่เราจะเป็นหุ่นยนต์ คือเขาบอกให้เราทำแบบนี้แบบนี้นะคะ ต้องพูดแบบนี้นะ ต้องพูดตรงนี้ตรงนี้นะคะ คือเขา list มาให้เลย อันเนี้ยมันจะกลายเป็นว่า ความเป็นตัวของตัวเราเอง ความเป็นสไตล์ของช่องเราอ่ะมันโดนกิน มันโดนปรับเปลี่ยนไปหมดตรงเนี้ยแน่นอนว่ามันมีผลกับช่องแล้วก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องแจ้งเขาไปว่าการทำงานเนี่ยจะเป็นการทำงานออกมาในสไตล์ของช่องนะคะ ก็บอกเขาไปเลยค่ะว่าช่องของเราจะเป็นประมาณนี้นะคะ ลองดูจากคลิปนี้ก็ได้ค่ะ ส่งคลิปให้เขาดูว่าการทำงานของเรา การทำคลิปออกมาของเรา มันจะได้ประมาณนี้นะ เขาโอเคไหมนะคะ ตรงนี้การทำงานถ้าเขาโอเค การทำงานก็จะง่ายมากขึ้นค่ะต่อมาค่ะก็คือเงื่อนไขในการทำงานเรื่องการแก้ไขงานค่ะ เราควรจะบอกเขาไปเลยนะว่า แก้ไขงาน แก้ไขสคริปต์นะคะ สคริปต์คือถ้าเป็นมือใหม่เนาะเราก็จะมีการจดนะคะ จดหัวข้อต่างๆ ว่าตรงนี้จะพูดเริ่มต้นคลิปว่าอะไรนะคะ ในคลิปทำอะไรบ้างนะ สื่อสารยังไงบ้างทำ อะไรท่าทางยังไงบ้างในคลิปพูดอะไรบ้าง เราต้องส่งให้เขาก่อน อย่างแรกค่ะ สิ่งที่ไนท์ทำนะแชร์ไปเลยว่าไนท์บอกเขาว่าแก้ไขสคริปต์งานได้ 1 ครั้ง ภายใน 5-7 วัน 3-5 วันอะไรแบบนี้ อย่างแรกเพื่อป้องกันงานล่าช้านะคะ บางอันเขาอาจจะไปตรวจงานนานเกินไปเนาะ แล้วเราอ่ะก็ต้องเคลียร์เป็นงานๆไปใช่ไหม จะได้ไปรับงานอื่นต่อได้นะคะ ก็ต้องบอกเขาว่าแก้ไขสคริปต์งานได้ 1 ครั้งค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้คือก่อนที่จะถ่ายคลิปใช่ไหม พอเราถ่ายคลิปเสร็จแล้วตัดต่อวิดีโอเสร็จแล้ว เราก็ส่งให้เขาว่า ก่อนจะส่งอ่ะในใบเสนอราคาก็แจ้งอีกเงื่อนไขหนึ่งว่าแก้ไขคลิปวิดีโอที่ตัดต่อเสร็จแล้วได้ 1 ครั้งนะคะ อย่างแรกคือเราจะไม่ได้แก้งานมากกว่านั้น ต้องบอกเขาว่าเราไม่รับถ่ายงานใหม่นะคะ เพราะถ่ายงานใหม่อ่ะมันต้องจัดเตรียมต่างๆใหม่เลย ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณต่างๆ มันอาจจะบานปลายได้ เช่นเราต้องไปถ่ายสถานที่นั้นใหม่อีกรอบนึง ต้องใช้เวลาต้องจ้างทีมงานใหม่อีกรอบนึง ก็งบประมาณมันจะไม่ได้นะคะ ดังนั้นต้องบอกเขาว่าให้แก้ไขได้เฉพาะจากคลิปวิดีโอที่ตัดต่อเสร็จแล้ว 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นเราแก้งานจนเหนื่อยเลยนะทุกคน แล้วการแก้ไขงานเยอะๆเนี่ย งานมันจะไม่มีความเป็นตัวของเราเองค่ะ มันจะดูไม่ประติดประต่อต่างๆเนาะ ก็ไม่น่ารับชมเท่าไหร่ แจ้งเขาไปเลยค่ะว่าแก้ไขงานที่ตัดต่อวิดีโออันนี้ที่เสร็จแล้วแก้ไขงานได้ 1 ครั้งนะคะ ภายใน 5-7 วัน เขาจะได้ตรวจงานอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วเราก็แก้งานเพียงครั้งเดียวให้ดีที่สุดค่ะ ต่อมานะคะ สุดท้ายนะคะ เทคนิคการรับสปอนเซอร์ข้อที่ 5 ค่ะ ก็คือการเป็นตัวของตัวเองค่ะ การเป็นตัวของตัวเองสำคัญยังไงคะครูไนซ์สำคัญมากๆนะคะไนซ์ขอแชร์ว่าบางทีเราอาจจะอยากรับงานนั้นมากๆนะคะ จนเรายอมทุ่มเทมากๆที่จะเปลี่ยนตัวเอง ที่จะทำให้ช่องของเราแตกต่างจากคลิปอื่นๆในช่องที่จะไม่เป็นตัวของตัวเองเป็นหุ่นยนต์ก็ได้แบบเนี้ยขอให้ได้งานนี้ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการที่เราเป็นตัวของตัวเองเราจะได้รับงานที่เหมาะกับเรานะคะ คืองานเลือกเรา เราก็เลือกงาน เพื่อเจองานที่เหมาะสมกันแล้วออกมาดีที่สุดค่ะ คือแน่นอนว่าสปอนเซอร์เขาอยากได้คนที่เหมาะกับงานเขา ถ้าสมมติยกตัวอย่างเช่นเขาอยากได้คนที่เป็นสาวสวยมั่นใจเซ็กซี่อ่ะครูไนซ์ก็ไม่ใช่และครูไนซ์ก็บอกว่าครูไนซ์เป็นเรียบร้อยแบบน่ารักนะคะ พูดจาไพเราะอะไรแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เนาะถ้าสมมติว่าเราไม่ได้คุยกันก่อนอย่างเงี้ยเขาอยากได้แบบนี้แต่เราเป็นแบบนี้การทำงานยากแน่นอน มีปัญหาระหว่างทำงานแน่นอนค่ะ ดังนั้นเราต้องบอกว่าเราเป็นตัวของตัวเองเต็มที่งานนี้ไม่เหมาะสมไม่เป็นไร เพราะว่าในเชื่อว่าเราจะมีงานที่เหมาะสมเข้ามาหาเราเสมอหรือโอกาสที่ดีเข้ามาหาเราอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นสิ่งที่งานที่ไม่ใช่ตัวเราเองเนี่ยก็เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ เพราะว่าอย่างแรกงานจะยากนะคะ เราจะไม่มีความสุขในการทำงานเนาะ แล้วก็ปัญหาอื่นๆที่อาจจะตามมาได้ค่ะ ดังนั้นการเป็นตัวของตัวเองนะเป็นได้เต็มที่เลย แล้วก็ เลือกงานที่เหมาะกับเรานะคะ งานก็อยากได้คนที่เหมาะกับงานเนาะ ดังนั้นเป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่ค่ะ ทีนี้นะคะมาสรุปกันนะคะ มี 5 ข้อนะคะ เทคนิคในการรับสปอนเซอร์ค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือความชัดเจนของช่องของเราว่าช่องของเราเกี่ยวกับอะไรนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่ 2 คือผู้ติดตามค่ะ ผู้ติดตามของเรามีประมาณกี่คนนะคะ ผู้ติดตามตัวเลขผู้ติดตามเนี่ยจะมีผลกับเรทราคาที่มากขึ้นตามจำนวนผู้ติดตามที่เราตั้งใจทำงานมาค่ะ แล้วก็ระยะเวลาที่เราทำงานมานะคะ ต่อมานะคะก็คือเรทราคาที่เรารับได้ค่ะ เรทราคาที่ครอบคลุมการทำงานทั้งหมดเนาะ ถ้าใครทำช่องแล้วมีทีมงานเยอะก็ต้องคิดให้ครอบคลุมนะคะ เพราะเรทราคาเนี่ยจะดูว่างานทำงานเนี้ยคุ้มหรือเปล่าที่จะทำค่ะ ต่อมานะคะข้อ 4 ค่ะก็คือเงื่อนไขเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ พยายาม ที่ครูไนซ์บอกหัวข้อว่ารายละเอียดมีอะไรบ้าง พยายามพิมพ์เป็นเอกสารนะคะ เป็นข้อความ เป็นอีเมล เป็นข้อความตอบกลับเพื่อตรงเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเราจะมีหลักฐานในการทำงานต่างๆค่ะ ก็จะอุ่นใจแล้วก็ทำงานได้อย่างมีความสุขนะคะ สบายใจทั้งสองฝ่ายค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือการเป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเทคนิคการรับสปอนเซอร์เนาะ ถ้าใครนะคะยังไม่มีสปอนเซอร์เข้ามาก็ฝึกทำค่ะ ฝึกรีวิวสินค้า ฝึกทำงานของเรา คลิปวิดีโอของเราเนี่ยให้ดีที่สุดเนาะ รับรองได้ว่าจะมีสปอนเซอร์เข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โอเคค่ะ ชอบคลิปนี้ไหม ถ้าชอบเนาะ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการทำวิดีโอ การรับสปอนเซอร์ การหาสปอนเซอร์ต่างๆนะคะ คอมเมนต์บอกครูไนซ์ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ให้ช่อง Nice to meet you ด้วยนะคะ จะได้มาเจอเรื่องราวดีๆแบบนี้กันอีกค่ะ เจอกันต่อคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ